สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับ แล้วก็วอร์มอัพกันก่อนนะครับสำหรับเดือนกุมภาพันธ์นี้ เพื่อที่จะไปทำอะไรครับ ไปซื้อหนังสือในเดือนมีนาคม กับมหกรรมสัปดาห์หนังสือที่ทุกท่านทุกคนรอคอยนะครับ ปีนี้เขาจัดที่ไบเทคบางนานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็จะมาวอร์มอัพให้ก่อนล่วงหน้าหนึ่งเดือนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มีข่าวสารหนังสือเยอะเหลือเกินนะฮะ อาจจะตกหล่นข่าวสารกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นจะรวบรวมไว้ในที่แห่งนี้ที่เดียวนะครับ เพื่อเตรียมตัวไปสู่เดือนมีนาคมอย่างภาคภูมิใจนะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะมาเริ่มกันที่นะครับ ค่ายสยามอินเตอร์คอมิกเลยนะครับ ค่ายสยามอินเตอร์คอมิกนะครับ ตอนนี้หนังสือที่รู้สึกว่าน่าจะมีคนสนใจเป็นจำนวนมากนะครับ จะเป็นการ pre-order นะครับ กับดาบพิฆาตอสูรนะครับ คิมิสึโนไยบะ การ์ตูนดังของค่ายนี้นะครับ เล่มที่ ยี่สิบสอง นะครับ เล่มที่ ยี่สิบสอง ก็จะเป็นเล่มรองสุดท้าย ใกล้จะจบอวสานเต็มทีแล้วนะครับ กับดาบพิฆาตอสูรนะครับ เล่มที่ ยี่สิบสอง มีอะไรบ้างนะครับ ที่พิเศษไปจากปกติจนถึงขั้นต้อง pre กันนะฮะ ก็จะมีเข็มกลัด แปด อันนะครับ แต่ละลายนะครับ สวยงามของคิมิสึโนไยบะ พร้อมมีกล่องนะครับ ภาพทันจิโร่ แล้วก็คุณพ่อของเขานะครับ อยู่หน้าปกเลยนะครับ พร้อมเอกสารฉบับพิเศษนะครับ คาดเดาว่าน่าจะเป็น booklet ภาพร่างของอาจารย์แกนะฮะ ใครที่ชอบแนว booklet อะไรแบบนี้ก็อาจจะชอบนะฮะ แต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ และที่สำคัญนะครับ ท่านจะได้แถมฟรีสติกเกอร์สุดน่ารักของน้องสาวทันจิโร่นะครับ เนซึโกะ นั่นเองนะครับ อันนี้เขาจะเปิดจองตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์หกสี่ แล้วก็จะส่งในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์หกสี่ นะครับ ราคาพีก็อยู่ที่ สามร้อยหกสิบสาม บาท ถ้าใครไม่อยากพีก็รอหน้าร้านที่บุ๊กเฟนได้ทุกสาขานะครับ ต่อมาเราก็จะมาหาพี่เน็ตกันนะครับ พี่เน็ตเนี่ยเขาก็มีการ pre-order เหมือนดาบพิฆาตอสูรนะครับ เป็นการ์ตูนสมัยเด็กๆที่ผมดูน่าจะอนุบาลหรือว่าประถมเนี่ยแหละ ช่วงเช้าช่องสามสักหกโมงหรือว่าตีห้านะครับ คุณจะได้ยินคำว่านิ่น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 โผล่มานะครับ เขา pre-order กับนินจาฮัตโตรินะครับ เป็นการ์ตูนเก่าของอาจารย์ผู้เขียนโดราเอมอนนะครับ ฟูจิโกะ เอฟ ฟูจิโอะนะครับ แล้วก็เป็นการ์ตูนฮิตสุดคลาสสิกนะครับ ห่างหายจากการ reprint มาเป็น สิบ ปีนะครับ วันนี้เขามาอีกแล้วนะครับ หนึ่งถึงสิบสอง เล่มนะครับ ราคา หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ จองได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนที่เว็บเนจาวูนะครับ การพีก็จะมีการแถมเป็นกระเป๋าผ้าลายฮัตโตริให้นะครับ อันนี้ ต่อมานะครับ ก็จะเป็น การ์ตูนที่เขาเปิดลิขสิทธิ์ใหม่นะครับ กับ ค่ายเนชั่นพี่เน็ตของเราเขาก็ แนะนำนะครับว่าจะมีการ์ตูนเรื่องใหม่ของสาวกโจโจ ล่าข้ามศตวรรษนะครับ รู้สึกมันล่าข้ามศตวรรษจริงๆนะฮะเพราะว่ามีหลายภาคจนมาถึงปัจจุบันเนี่ย ก็น่าจะครบศตวรรษได้แล้วนะครับ พี่เน็ตเขาก็ แนะนำเป็นหนังสือการ์ตูนเรื่อง คิชิเบะ โรหังไม่เคลื่อนไหวนะครับ จะเป็นการ์ตูนเหมือน side story สองเล่ม จบนะครับ มาให้แฟนๆที่เป็นแฟนโจโจ้ได้เก็บสะสมกัน แต่ก็มีเสียงค่อนขอดว่า มันมีไม่ครบตอนนะครับ เพราะว่าตอนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเหมือนกับ การ collab กันกับโจโจ้แล้วก็กุชชี่นะครับ แต่การจะไปขอลิขสิทธิ์กุชชี่ มันอาจจะแพงมากนะครับ ก็เลย มีคนบ่นๆ โอดครวญกันอยู่บ้างนะครับ แต่ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นก็ แนะนำได้ครับกับคิชิเบะโรเฮงไม่เคลื่อนไหว หนึ่งถึงสอง นะครับ น่าจะ มีขายเร็วๆนี้นะครับ ต่อมาพี่เน็ตเขาก็ประกาศอีกว่านะครับ จะมีเรื่องสั้นพิเศษ ซึ่งอาจจะรวมเล่มมาขายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ คือมาเรียกน้ำย่อยเรียกน้ำลายเอาไว้ก่อนนะฮะ เพราะว่า เขาจะ จัดพิมพ์หรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ว่าโฆษณาไปแล้วว่าอาจจะมี Death Note ตอนพิเศษ ซึ่งเป็น side story นะครับเขา ทำการ แต่งออกมานะครับ ไม่รู้ว่าครบรอบอะไรของญี่ปุ่นหรือเปล่านะครับ ผมไม่แน่ใจ แต่ว่าเนื้อเนื้อเรื่องจะเป็นประมาณว่า มีคนมาเก็บ Death Note หลังจากเหตุการณ์ที่ไลท์ หรือไลน์อะไรเงี้ย ไม่รู้ว่าออกเสียงถูกไหมฮะ ตัวเอกของเราได้ตายไปใน Death Note ฉบับปกตินะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องสั้นตอนพิเศษ ซึ่ง มีโอกาส ห้าสิบห้าสิบ ที่เนชั่นจะตีพิมพ์นะครับ ต่อมานะครับ ที่ผมเห็นโฆษณาอยู่ในเว็บไซต์ เนจาวูบ่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เรื่องที่มีชื่อว่าฝันถึงเรื่องนั้นอีกแล้วนะครับ กับตับอ่อนของฉัน ขอฉันเถอะนะ อะไรประมาณนั้นนะฮะผมไม่รู้ว่าพูดชื่อผิดหรือถูกนะ คือจะเป็นสองเรื่องที่เคยทำเป็นภาพยนตร์นะครับ จากนิยายสุดคลาสสิก ทำให้ผมเสียน้ำตานะครับ ฝันถึงเรื่องนั้นอีกแล้วก็เป็นนิยาย ดีอีกเรื่องหนึ่งของค่ายอมรินทร์นะครับ ซึ่งเขาจะมาทำเป็นรูปแบบ การ์ตูนให้ทุกท่านได้เก็บสะสมกันนะครับ สองเรื่องนี้ก็แนะนำเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมา เราก็จะมาแนะนำนะครับกับค่ายลักพิมพ์ ซึ่งรู้สึกว่าช่วงหลังๆนี่จะเป็นกระแสทุกเรื่องไปหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง หนังสือราคาโหดเหี้ยมเหลือเกินนะครับสำหรับคนที่เก็ง เอาหนังสือของค่ายลักพิมพ์ไปขายนะครับ เนื่องจากอุปสงค์อุปทานหรือความต้องการที่จะซื้อ กับความต้องการที่จะขายไม่สัมพันธ์กันนะครับ ของออกมาน้อยจน น่าเกลียดนะครับ ตอนนี้เขาก็เลยเปิดเป็น on demand ให้นะครับ สำหรับว่าใครที่อยากจะสั่ง มีจำนวนเยอะประมาณหนึ่งแล้วเขาก็จะไปตีพิมพ์ให้ตามจำนวนที่สั่งนะครับ แต่ว่าก็ยังมีคนค่อนขอดอยู่อีกว่า มันไม่สามารถ การันตีได้นะครับ ว่าเรื่องที่เขาอยากจะอ่านเนี่ย มันจะตีพิมพ์นะฮะ เรื่องที่เขาอยากจะอ่านก็ดันไม่ตีพิมพ์ เรื่องที่เขาไม่อ่านก็ตีพิมพ์อะไรแบบนี้นะครับ ก็ยังมีคนว่ากันอยู่ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาพูดถึงเรื่องนั้นนะครับ เราก็ จะมาพูดถึง เรื่องหนังสือที่ ลักพิมพ์เขาประกาศลิขสิทธิ์ใหม่นะครับ แล้วก็มีเรื่องอะไรบ้างอยู่ในกระแสณเวลานี้นะครับ เรื่องประกาศลิขสิทธิ์ใหม่นะครับ ก็จะมีเรื่องผู้กล้าหยุดเวลานะครับ หน้ากากเรียนนรกที่ดูจากหน้าปกแล้วก็น่าจะสนุกใช้ได้นะครับสำหรับสองเรื่องนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องพี่สาวคนสวยขอฟูมฟักหนุ่มม.ปลาย อันนี้รู้สึกว่าจะฮิตมาก มีการแย่งกันเยอะแยะมากมายนะครับ หรือว่าจะเป็นเรื่องสารภาพรักกับคุณคายุยะซะดีๆนะครับ จะยังไงภรรยาของผม ก็น่ารักนะครับ รักลับๆข้ามหอนะครับ หรือว่าจะเป็น เรื่อง หยุดถอดเถอะครับคุณทากามิเนะนะฮะ ซึ่งราคาพวกนี้ ดีดไปสูงมากนะครับสำหรับคนที่ ตามเก็บที่หลังเนี่ยน่าจะลำบากพอสมควรนะครับ หรือว่า ตัวนี้ที่มีคนมาถามทุกครั้งนะครับที่มาร้านหนังสือนะครับ Moriarty and the Period นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหนังสือขายดีอีกตัวหนึ่งที่ หายากมากๆนะครับ ไม่มีร้านไหนที่ครบๆเลยน้อยมาก นอกจากสั่งออนไลน์เท่านั้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็น สินค้าที่อิงกับตัวกระแสของอนิเมะนะครับ ซึ่ง ช่วงนี้ก็จะมีเจ้าสาวแฝดห้า เจ้าสาวผมเป็นแฝดห้านะครับ มาเป็นอนิเมะซีซั่นสองอยู่คิดว่า น่าจะมีคนไปตามซื้อกันอยู่พอสมควรกับค่ายลักพิมพ์นะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ เรื่องที่มีชื่อว่าถักทอฝันสู่รันเวย์นะครับ รันเวย์เดวรัตเตะนะฮะ เคยรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ เพราะว่าตัวเนี้ย มันมีฉายทาง Netflix นะครับ แล้วก็ ฉายทาง ไลน์ ที วี นะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ไปหาซื้อได้นะครับ กับ ลักพิมพ์นะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็น เรื่อง ของค่าย Animax กันบ้างนะครับ ค่าย Animax นะครับ ตอนนี้ก็ยังคงขายอยู่กับสินค้าเดิมๆนะครับ ยังไม่มีอะไรใหม่ แต่ว่าคิดว่าที่มีกระแสณตอนนี้เลยก็น่าจะเป็น Re:Zero อีกเช่นเดิมนะครับ เพราะว่า Re:Zero ซีซั่นสองนะครับ part สองเนี่ยเขาปล่อยออกมาแล้วนะครับ เนื้อเรื่องก็เข้มข้นค่อยๆเฉลยปมไปทีละอย่างแล้วนะครับ ว่าเอมิเลียคือใครกันแน่ คิดว่าก็น่าจะมีคนเนี่ยไปตามหา Re:Zero กันอยู่เช่นเคยนะครับ ล่าสุดจะออกมาเป็นเล่มสามหรือเล่มสี่เนี่ยผมจำไม่ได้ละ แต่ว่าจะเป็นชื่อตอนว่า Truth of Zero นะครับ เป็นเล่มใหม่ที่เพิ่งออกมานะครับ หรือว่าล่าสุดนะครับที่มีการประกาศอนิเมะในซีซั่นนี้ที่กำลังจะมาฉายนะครับ นั่นก็คือ Goblin Slayer นะฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่มีผู้คนน่าจะไปถามหานะครับ พร้อมกับแอนิเมชันที่จบไปแล้วเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับ กับหลักสูตรนอกตำราพี่น้องมหาเวทนะครับ จะเป็นสามตัวหลักที่น่าจะทำเงินให้ Animax ได้ณช่วงเวลานี้นะครับ ต่อมานะครับ ก็จะกล่าวถึงนะครับ หนังสือการ์ตูนค่าย Animax อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่น่าจะฮิตพอสมควรเลยนะครับ นั่นก็คือหนุ่มน้อยใสซื่อจากหมู่บ้านหน้า Last Dungeon นะฮะ ตอนนี้อนิเมะออกมาประมาณ สี่ห้า ตอนเนี่ยได้รับความนิยมมากๆนะครับ ด้วยความที่มันฮามากนะครับ ก็แนะนำกันได้นะครับ ถ้าใครอยากจะรู้เรื่องราวก่อนก็ไปซื้อกับตัวตัวเล่มตัวนี้ได้นะครับ หนุ่มน้อยใสซื่อจากหมู่บ้านหน้า Last Dungeon นะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าจะขายดีของค่าย Animax นะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะพูดถึงนะครับ อ่า ค่ายน้องใหม่ไฟแรงนะครับ บุ๊กจิ๊บนั่นเองนะฮะ ไม่รู้ว่าจะอยู่รอดในวงการนี้ได้อีกสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเห็นเหมือนกับว่าตัวค่ายใหม่ๆเนี่ยออกมาไม่ทันไรนี่ก็อาจจะปิดตัวลงได้ง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาลุ้นให้ค่ายนี้ยังอยู่กับเราต่อไปนะครับ เพราะว่าเขายังมีการ์ตูนที่คิดว่าในซีซั่นนี้ปีนี้นะครับ น่าจะมีความนิยมเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ก็คือเรื่องที่มีชื่อว่าอิรุมะคุงนะครับ อิรุมะเนี่ยก็จะเป็นอนิเมะเมื่อปีที่แล้วนะครับ เกี่ยวกับคนที่อยู่ในโลกปัจจุบันแล้วก็ไปอยู่ในโลกของปีศาจนะครับ กลายเป็นหลานของปีศาจที่เก่งกาจที่สุดในดินแดนแห่งนั้นนะครับ แล้วก็ทำตัวเนียนๆเป็นปีศาจไปด้วยอยู่ในเมืองของปีศาจทั้งทั้งที่เป็นมนุษย์นะครับ อันนี้เขาก็ประกาศออกมาแล้วนะครับ ว่าจะทำเล่มสองพร้อมกับมีการประกาศในสื่อช่องทางโซเชียลต่างๆนะครับ ว่าอิรุมะเนี่ยอนิเมะซีซั่นสองนั้นมาแน่ๆนะครับ กับอีกค่ายหนึ่งนะครับ ค่าย Dex นะครับ ที่ช่วงนี้เขาเปิดตัวนะครับ กับแอนิเมชันเรื่องเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพ ซึ่งเป็นการ์ตูนแล้วก็นิยายมาหลายเล่มมากๆแล้วนะครับ แต่ตอนนี้น่าจะมีคนถามหากันเยอะ เพราะว่าแอนิเมชันค่อนข้างภาพสวยแล้วก็ทำได้ดีนะครับ แม้ช่วงหลังนี้จะโดนต่อว่าต่อขานเรื่องไปลอกงานของชาวบ้านเขาอยู่บ้างนะครับ ในการวาดภาพร่างในฉากต่างๆนะครับ แต่ว่าเชื่อว่าพอฉายนี้ไม่ไปเนี่ยกระแสของเรื่องเรื่องนี้เนี่ยน่าจะดังแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นของค่าย Phoenix Next นะครับ Phoenix Next เนี่ยเขาช่วงนี้นะครับยังไม่ค่อยมีอะไรหวือหวามากนะครับ ที่น่าจะเป็นกระแสแน่ๆนะครับ ก็จะเป็นการ์ตูนหรือว่านิยายเรื่องแมงมุมแล้วไงข้องใจเหรอคะ เพราะว่ามีแอนิเมชันมาในซีซั่นนี้พอดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าของมันอาจจะขาดตลาดได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครชอบก็ไปหาซื้อกันมาได้นะครับ ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคนที่ไปต่างโลกแล้วกลายเป็นแมงมุมนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นของค่ายวิบูลย์กิจนะครับ แน่นอนว่าวิบูลย์กิจเนี่ยตอนนี้ขยันปั๊มสินค้ามามากมายนะครับ ยิ่งเป็นกระแสเนี่ยเขาก็ยิ่งปั๊มหนักๆเลยนะฮะ อย่างเช่น Alice in One อ่า in Borderland นะฮะ ไม่ใช่ Wonderland นะ Alice in Borderland นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ์ตูนในค่ายวิบูลย์กิจที่เขาเนี่ยไปฉายใน Netflix แล้วก็เกิดบูมขึ้นมานะครับ วิบูลย์กิจก็ไม่รอช้าในการผลิตเพิ่มนะครับ แล้วจากรอเรือคำว่า Alice เปลี่ยนเป็นลอลิงให้แล้วนะครับ ณ ณ ปัจจุบันนะฮะ ตอนแรกผมก็คิดว่ามันพิมพ์เพราะว่าจะล้อชื่อพระเอกอาริสุหรือเปล่านะฮะ ไม่ใช่นะฮะ เหมือนจะพิมพ์ผิดจริงๆนะครับ เพราะว่าอลิสมันต้องลอลิงนะ แต่อลิสในเวอร์ชันแรกก็จะเป็นรอเรือนะครับ ถ้าเกิดว่าใครได้ชุดรอเรือไปก็จะเป็นของ rare นะฮะ ถือว่า rare ที่ไม่รู้ว่าทุกคนอยากได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็มีการพิมพ์พลาดพิมพ์ผิดในการ์ตูนจนเขามาล้อเลียนกันบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นตรวจดูให้ดีนะ ในการ์ตูนที่มีชื่อว่าอลิสในแดนมรณะนี่แหละครับ ก็ประกาศทาง Netflix มาแล้วด้วยนะครับ ว่าจะมีซีซั่นสองสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นนะครับสายของโนเวลนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าผมต้องการจะพูดขึ้นมา เพราะว่ามันมีกระแสอยู่นะตอนนี้นะครับ กับหนังสือโนเวลเนี่ยสองเรื่องนะครับ กับ ผู้กล้าสายฮิวนะฮะ การ์ตูนเรื่องผู้กล้าสายฮิวนะฮะ ออกแนว สิบแปด บวกหน่อยนะครับ แล้วก็มีนิยาย ออกมา แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามีที่ประเทศไทยหรือไม่นะครับ คิดว่าอีกไม่นานนี้น่าจะมีใครสักคนเนี่ยซื้อลิขสิทธิ์ของผู้กล้าสายฮิวมาจัดจำหน่ายให้พวกเราแน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นใครดูแอนิเมชันหรือว่าเล็งเรื่องนี้ไว้ก็ เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมเงินเอาไว้ให้ดีนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องที่มีกระแสอยู่เช่นเดียวกันนะครับ คือว่า ชื่อเรื่องนะครับ ตอนนี้มันมีขายอยู่ที่ร้านนายอินนะ มันจะมีชื่อเรื่องที่ ใช้ชื่อว่า พลิกโฉมนายกระจอกนะครับ อารมณ์ประมาณว่าพระเอกเนี่ยมัน เป็นเด็กเนิร์ดอะในโรงเรียนแล้วก็รู้สึกว่า ตัวเองด้อยค่านะครับ จนมีคน มาด่าหน้าหงายนะครับ คือนางเอกมาด่ามันหน้าหงาย จนมันต้องพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ เพราะว่า นางเอกพูดว่าให้มันคิดว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยเหมือนเกม ค่อยๆพัฒนา ความรู้สึกหรือว่าพฤติกรรมไปเรื่อยๆนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นแอนิเมชันอยู่นะครับ นิยายนี่ออกมาประมาณสี่เล่มแล้วนะฮะ เห็นจะได้ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะออกต่อไหมนะครับ เพราะว่าค่ายก็ไม่ได้ดังมาก คิดว่าถ้ามันมีกระแสก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่จะมีอีกนะครับ ถ้ามีคนซื้อ ถ้ายังไงก็ แนะนำไปซื้อของลิขสิทธิ์ให้บริษัทพวกนี้ได้อยู่ต่อกันบ้างนะครับ คือไม่ได้ว่า อ่าอ่านเถื่อนหรืออะไรเงี้ยมัน ก็มีบ้างแหละครับ ผมก็เป็นคนเทาๆเหมือนกันนะ แต่ว่า ถ้าเราไม่สนับสนุนลิขสิทธิ์เลยเนี่ย บริษัทมันก็อยู่ไม่ได้แล้วก็เจ๊งนะฮะ จะทำให้เราไม่มีหนังสือดีๆอ่านนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำไปสนับสนุนของแท้ กันด้วยนะครับ อ่า เรื่องสุดท้ายนะครับ ที่ จะมาแนะนำนะครับว่ากำลังจะเป็นแอนิเมชันอยู่ตอนนี้นะครับ หรือว่าเป็นแอนิเมชันไปแล้วนะครับ ย้อนกลับมาที่สยามอีกสักนิดนึงนะครับ จะมีสองเรื่องที่อยากจะแนะนำเหมือนกันนะครับ กับเรื่องที่มีชื่อว่า โฮริมิยะนะฮะ อันเนี้ยพอมันเป็นแอนิเมชันปุ๊บขายดีขึ้นมาทันทีนะฮะ ของหายากขึ้นมา ทันทีทันใดนะครับ จะเป็นเรื่องรักในโรงเรียนผมเคยรีวิวไปแล้วนะฮะ น่ารักมากๆนะกับโฮริมิยะนะครับ ต่อมาก็จะเป็น ในส่วนของเรื่องที่กำลังจะเป็นแอนิเมชันในปีนี้หรืออาจจะปีต่อไปไม่แน่ใจนะฮะ หลังจากประกาศมาก็สร้างเสียงฮือฮาได้มากมายนะครับ กับเรื่องเซนชอ แมนนะฮะ ผมเคยรีวิวไปแล้วด้วยนะครับ ทั้งเรื่องเซนซอแมนนะฮะ แล้วก็เรื่องไฟพันนะครับ รู้สึกว่า อาจจะไม่ใช่กับสไตล์ผมซะทีเดียวนะครับ เพราะว่าเรื่องราวรู้สึกว่าหลังๆอาจารย์แกก็กาวพอสมควรนะ แต่ก็ยังมีแฟนคลับที่ชอบนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบแนวๆของแกก็ ไปหาซื้อหาอ่านกันได้นะครับ รีบซื้อก่อนที่แอนิเมชันจะมานะฮะ แล้วเซน ซอแมนจะหมดไปนะครับ อย่าลืมนะครับ เพราะว่า อาจจะไม่ทันกินนะฮะ ถ้าเกิดมาซื้อตามหลังนะ และก็ที่สำคัญนะครับ ตอนนี้ เรื่องที่เป็นแอนิเมชันต่างๆนะครับ เขาก็เปิดตัวโมเดล หลายเรื่องมากๆนะครับ ของค่ายบันเพสโตมีมาให้ pre กัน กระหน่ำหวั่นไหวเลยนะฮะ อย่างเช่น จูจุตสึไคเซ็นนะครับ ที่ออกมา สามสี่ ตัวแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเอกอาจารย์นะครับ เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพ ร็อกซี่ที่น่ารักมากๆนะคะ ราคา เจ็ดแปดพัน ขึ้นไป ไป pre-order ได้ที่อนิเมะ อนิแม็กนะฮะ ไม่ใช่อนิแม็กสิครับ อ่า อนิเมตนะฮะ ต่อไปก็จะเป็น โมเดลพวกวันพีซหรือว่าเกิดใหม่เป็นสลามนะครับ ซึ่ง ช่วงนี้ก็เป็นแอนิเมชันซีซั่นสองอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบสลาม ก็ไปหาซื้อ pre-order กันได้เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ก็จบลงแล้วนะครับกับการ โปรโมทสินค้าต่างๆให้ค่ายต่างๆเขานะครับ เพราะว่า เราจะต้องเตรียมตัวนะครับ เพื่อไปซื้อในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ เดือนมีนาคมนี้นะครับ เตรียมกระเป๋า ความรู้ในตัวสินค้าไปนะครับ จะได้ไม่พลาดสินค้าดีๆที่รอเราอยู่นะครับ วันนี้จบลงแล้วนะครับ กับการ รีวิวข่าวสารเกี่ยวกับการ์ตูนแล้วก็ light novel นะครับ เพราะฉะนั้น ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Memory Dream Fun พร้อมกับคน กดคำว่าทั้งหมดเอาไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ